สวัสดีครับ ทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันดีเป็นวันมงคล เป็นวันแรกเลยนะครับที่ตัดสินใจ ในการบันทึกนะครับเรื่องราวบันทึกคลิปนะครับความรู้สึกนะครับประวัติ ของตัวเองนะครับ ไว้เพื่อ เล่าเรื่องราวต่างๆนะครับประสบการณ์ชีวิตนะครับประสบการณ์ปฏิบัติ ต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตนะครับ การปฏิบัติธรรม ในชีวิตนะครับที่เคยปฏิบัติมา เพื่อบันทึกเป็นเรื่องราวเล่าสืบต่อกันนะครับ ศึกษาประวัติของตัวเองนะครับที่น่าสนใจเอาไว้ คลิปแรกนี้นะครับ บันทึกณวัน นะครับ วันที่นะครับวันเสาร์นะครับ วันเสาร์แรกของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ วันนี้จำวันที่ไม่ได้นะครับ เอาเป็นว่าจำได้ว่าเป็นวันเสาร์ แรกของปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับ เวลาประมาณ สิบสามนาฬิกา นะครับบันทึกณสวนกล้วยนะครับที่ ข้าพเจ้านะครับนายชัยวัฒน์ยืนรำนะครับ ได้ ทำการเกษตรเนาะแล้วก็ปลูกกล้วยเอาไว้นะครับ พร้อมกับการ ขุดคลองไส้ไก่นะครับนี่ขุดด้วยมือนะครับมัน ปลูกกล้วยเสร็จนะครับก็ ทำการขุดคลองไส้ไก่ด้วยมือนะครับ เป็นประจำทุกวันทุกวันนะครับก็เป็นเวลาประมาณสามปีเกือบสามปีแล้วนะครับ ก็ทำมาเรื่อยๆนะครับ สาเหตุที่ขุดก็เพื่อสร้างความอดทนให้กับตัวเองนะครับ เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ใช้ในการฝึกปฏิบัติ ธรรม ปฏิบัติธรรมนะครับ สร้างอุเบกขาสร้างความอดทนสร้างความเพียรขึ้น วันนี้นะครับที่ ตั้งใจนะครับบันทึกคลิปนะครับก็ จะบันทึกไว้เพื่อไป เก็บไว้เล่าเรื่องราวนะครับ ของการปฏิบัติ ในด้านโลกิยะนะครับ จนณปัจจุบันมาสู่ การปฏิบัติ โลกุตระนะครับ เป็นเรื่องราวประสบการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย อ่าพ.ศ. สองพัน สี่ร้อย เออ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นมานะครับ ถ้านับย้อนหลังนะครับพอก็ยี่สิบปีเต็มนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย สี่สิบเจ็ด ณ ปัจจุบันก็ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฉะนั้นยี่สิบปีเต็มแล้วครับที่ปฏิบัตินะครับ ทางด้านโลกิยะมาจนณปัจจุบันนะครับหนึ่งปีแล้วนะครับที่ ปฏิบัติในเรื่องโลกุตระนะครับ จะเล่าเรื่องราวนะครับประวัติส่วนตัวนิดหนึ่งนะครับตั้งแต่เกิดก่อนเนาะ นะครับผมเกิดวันที่สิบเอ็ด สองพันห้าร้อย อ่าเกิดวันที่สิบเอ็ดเนาะนะครับเดือนสิบเอ็ดนะครับเดือนพฤศจิกายนนะครับพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก ปัจจุบันนะครับอายุห้าสิบปี เต็มนะครับ ย่างเข้าห้าสิบเอ็ดเนาะห้าสิบปี กับอีก อ่าหนึ่งเดือนเนาะ แล้วก็กี่วันเนี่ยนะครับ ประมาณห้าวันเนาะเออไม่ใช่ห้าวันสิมัน วันนี้วันที่ห้าหรือวันที่หกไม่แน่ใจนะครับก็จะ บวกกับสิบเอ็ด นะครับก็ ห้าสิบปีหนึ่งเดือนสิบหกวัน นะครับประมาณนี้แล้วกันเนาะ ฉะนั้นในเวลาที่ผ่านมานะครับประสบการณ์ชีวิตก็เยอะแยะมากมายนะครับ อันนี้ตั้งใจที่จะมาบันทึกคลิปนะครับเพื่อเล่าเรื่องราวการปฏิบัติธรรมนะครับปฏิบัติด้านโลกิยะนะครับ ผมใช้เรียกว่าธรรมแล้วกันเนาะเพราะว่าเป็นธรรมอันหนึ่งที่ บางทีบางท่านนะครับอาจจะปฏิบัติกันอยู่เนาะ ผมเปรียบเทียบให้ฟังนิดหนึ่งนะครับสมัยพุทธกาลเนาะสมัยแต่ก่อนนะครับเมื่อ เขาจะมีการปฏิบัติแบบฤาษีนะครับ ฉะนั้นผมก็เช่นกันครับคล้ายๆกันนะครับก็ปฏิบัตินะครับในเรื่องของการปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธินะครับ วิปัสสนากรรมฐานนะครับตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นต้นมา นะครับแต่ก่อนนั้นนะครับก็ปฏิบัติ การเข้าฌานนะครับก็นั่งสมาธินะครับเวลาเข้าฌานก็จะเข้าไปลึกนะครับเข้าหลับไปเลยนะครับ ก็ตื่นมาอีกทีก็ก็คือ นะครับไม่รู้เรื่องเนาะก็ เหมือนหลับนั่นแหละครับถ้าคนที่ปฏิบัติในเรื่องเข้าฌานเราจะรู้นะครับ ก็ปฏิบัติมาเรื่อยครับ เนาะปฏิบัติมาเรื่อยๆจนถึงณปัจจุบันนะครับก็ สู่การปฏิบัติในเรื่องของอานาปานสตินะครับการดูลมหายใจนะครับ หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้นะครับ นำความคิดนะครับไปแนบกับลมหายใจนะครับ ก็เราย้อนนิดหนึ่งนะครับ สาเหตุที่เข้าสู่อานาปานสตินะครับเมื่อหนึ่งปีที่แล้วนะครับมีความรู้สึกนะครับว่าตัวเองเปลี่ยนนะครับ ก็บอกเรื่องราวนะครับกับลูกศิษย์นะครับ หลายๆคนนะครับเพราะที่ปฏิบัติมาเนาะก็มีลูกศิษย์เยอะนะครับโลกิยะเนาะ ทางด้านโลกิยะนะครับก็เป็นหมอดูนะครับเป็นคนทรงเจ้านะครับเรียกว่าอย่างนั้นก็ได้เนาะ เป็นหมอพราหมณ์นะครับ เป็นชินแสนะครับเป็นผู้ ทำพิธีหลายๆอย่างนะครับที่เกี่ยวข้องกับด้านโลกิยะฉะนั้นนะครับก็มีลูกศิษย์เยอะนะครับ ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อย หกสิบหก อ้อ หกสิบห้า เนาะ ช่วงปลายปีนะครับก็ ความคิดนะครับก็แวบขึ้นมานะครับว่าเราจะเปลี่ยน จากโลกิยะนี่นะครับ ไปเป็นอย่างอื่น แต่ตอนนั้นก็บอกลูกศิษย์ว่าไม่รู้ ว่าเป็นอะไรมีความรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยน แต่ไม่รู้จะเปลี่ยนยังไงนี่บอกไม่ได้ แต่ต่อมาเขาเริ่มรู้สึกครับ เริ่มรู้สึกว่าตัวเองนั้น จากที่ไม่ชอบฟังพระนะครับไม่ชอบ ศึกษาในพระธรรมที่มันลึกซึ้งนะครับ ก็เริ่มที่จะหันไปศึกษา ศึกษายังไงล่ะครับศึกษาด้วยการเปิด เปิดใน YouTube เนี่ยครับ เปิดดูว่าประวัติพระพุทธเจ้าเป็นยังไงนะครับท่านทำอะไรถึงบรรลุธรรมพูดง่ายๆแบบนี้เนาะ ฉะนั้นตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นมาก็เริ่มที่จะดูลมหายใจของตัวเอง นะครับเริ่มดูลมเองนะครับ ดูลมหายใจนี่ครับฝึกปฏิบัติลมหายใจ ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ก็เริ่ม นะครับ ดูลมหายใจตอนแรกนะครับ พอมันเปลี่ยนไปดูลมปั๊บเราก็ คิดจะเอาพุทโธนะครับ เข้าไปแนบด้วยนะครับ แต่มันไม่เอาครับ หมายถึงว่า พอเอาพุทโธนะครับ ก็ได้สักประมาณสองครั้งสามครั้งนะครับ ในลมหายใจนะครับ มันจะตัดทิ้งนะ มันก็จะกลับมาอยู่กับลมอีก ก็ลองทำ นานเหมือนกันนะครับ พอขึ้นลมหายใจปุ๊บนะครับ เราก็จะเอาพุทโธเข้าไป แต่แป๊บเดียวครับ ประมาณ สองสาม ครั้งมันก็จะลืมพุทโธแล้ว มันจะเข้ามาในลมทันทีนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการปฏิบัติเนาะ ส่วนประวัติทางโลกเนาะนะครับ ก็จบปริญญาตรีนะครับ พระจอมเกล้าลาดกระบังนะครับ ทำงาน ทางด้านของ อ่าการ ทำงานด้านโลกนะก็ ไปได้ดีพอสมควรนะครับ จบปริญญาตรี ฉะนั้นก็งานการก็ ทำนะครับ เงินเดือนก็พอสมควรพออยู่ได้นะครับ สมัยนั้นเนาะ ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่ แต่ว่าเขาเรียกนิสัยหรืออุปนิสัยนะครับ มันจะมาในทางของเรื่องจิตวิญญาณเรื่องความเชื่อนะครับ เรื่องการปฏิบัติธรรมเป็นหลัก นะครับ อันนี้ก็เป็น อี พี แรกนะครับ ที่ตั้งใจนำเสนอนะครับ ฉะนั้น ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ ที่เริ่มปฏิบัติในเรื่องโลกิยะมาจนสู่ณอานาปานสติผ่านเรื่องราวนะครับ ของการปฏิบัติเยอะแยะมากมายนะครับ ปัจจุบันก็อายุ ห้าสิบ ปีนะครับ ย่าง ห้าสิบเอ็ด แล้ว ก็โปรดติดตามนะครับ ในคลิปต่อไปเนาะ อันนี้เป็น คลิปที่แนะนำตัว ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ